สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็ ถ่ายรูปวัวที่อยู่ในคอกนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ วัวในคอกมีกี่ตัวคะเพื่อนๆ สีขาวนะคะกำลังหลับอ่า แล้วก็กำลังยืนนะคะ มีกี่ตัวคะเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆลองดูดีๆนะคะ ยังไม่เฉลยนะคะ ว่ามีวัวอยู่ในคอกทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ค่ะระหว่างที่เพื่อนๆอ่า ทำการดูนะคะว่ามีวัวกี่ตัวนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็จะ พาไปคุยเรื่องทั่วๆไปนะคะ ตอนนี้นะคะฝนก็ กำลังจะ มาอีกระลอกนะคะ รอบนี้น่าจะมาหลายวันเลยนะคะ เป็นการดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ มันสำปะหลัง ต้นยางต้นหญ้าต้นมะพร้าวและอื่นๆนะคะกำลังจะขาดน้ำนะคะ เป็นช่วงที่ย่างเข้าสู่หน้าแล้งนะคะ ถ้ามีฝนช่วงนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ ค่ะมีเสียงนกด้วยนะคะ ที่นี่ก็ที่สวนยางนะคะ เลี้ยงวัวอยู่ที่สวนยาง เลี้ยงวัวพร้อมๆกับการกรีดยางนะคะ และการปลูกหญ้านะคะ และ ปลูก ผักนะคะมีผักกวางตุ้งผักบุ้งนะคะ ถั่วฝักยาวก็มี ปลูกมะพร้าวนะคะรดน้ำแทบทุกวันนะคะ ต้นขนุนต้นลำไยนะคะน้อยนา นะคะมะเฟืองมะม่วงหาวมะนาวโห นะคะมะม่วงมะมะม่วงนะคะ ปลูกเยอะแยะหลายอย่างนะคะ ค่ะ ได้เวลาเฉลยแล้วนะคะ ในคอกนี้มีวัวกี่ตัวนะคะตัวที่หนึ่งนะคะ สีขาวนะคะ ตัวแม่นะคะ ตัวที่สองตัวเล็กนะคะ สีขาวนะคะ และนะคะ ใช่แล้วมีสามตัวนะคะ ตัวที่สามนะคะ พรางตัวเก่งมาก มีวิทยายุทธในการพรางตัว <laughs> ถูกไหมคะ เพื่อนๆทายถูกไหม หาเจอไหมเอ่ย ในคอกมีวัวอยู่สามตัวนะคะ เก่งมากค่ะ ถ้าใครทายถูก ถ้าใครหาเจอนะคะ เก่งมากเลย อุตส่าห์พรางตัวอย่างดีเลยนะคะ ดำมะเมื่อมเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ให้การรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ